โลกเหรอ นั่นคือที่ไหน ทำไมข้าไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เลย
ฮ่าฮ่าฮ่า น้องชายจากอาณาจักรลำนำหิมะ ดูเหมือนว่าเจ้าจะมาตกปลาในน่านน้ำที่มีปัญหาด้วยใช่ไหม
ตกปลาเหรอ
ฮ่าฮ่าฮ่า ขอโทษที่หยาบคาย การตกปลาเป็นภาษาถิ่นของข้า ซึ่งหมายความว่าถึงจะมาก็เหมือนกับไม่มา
เข้าใจแล้ว ข้าก็คิดแบบนั้น แทนที่จะสู้จนตัวตาย ใช้เวลานี้รับชมอย่างผ่อนคลายดีกว่า
ฮ่าฮ่าฮ่า นานแล้วที่ไม่ได้เจอคนที่ถูกคออย่างน้องหยุน นี่น้องหยุน ลองชิมสุราเหมาเสี่ยวจากบ้านเกิดของข้าดูสิ
ช่างเป็นสุราที่ดี
ฮ่าฮ่าฮ่า รสชาติดี น้องหยุน ข้ามุ่งมั่นที่จะทำให้เจ้าเป็นเพื่อนของข้า เร็วๆเข้า มาดื่มกันเถอะ น้องหยุน ข้าไม่ได้โม้นะ หลังจากมาที่อาณาจักรเทพ ข้าค้นพบว่าสุราที่อร่อยที่สุดคือสุราจากโลกของข้า
ฮ่าฮ่า สิ่งที่พี่เสี่ยวกล่าวเป็นความจริง ถ้ามีโอกาสในวันข้างหน้า ข้าต้องไปที่โลกเพื่อดูให้ได้
เชิญมาได้เลย ไม่มีปัญหา
หนึ่งวันผ่านไป
ในที่สุดจารึกดาราก็สามารถดูอันดับของวันแรก มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าพวกนั้น
หยานหมิงซาน อาณาจักรเทพอัคคี สมรภูมิที่ 76 อันดับสมรภูมิ 105 อันดับรวม 9,188,432 หยานซั่ว อาณาจักรเทพอัคคี สมรภูมิที่ 23 อันดับสมรภูมิ 42 อันดับรวม 4,400,600
โอ้ ฮ่าฮ่าฮ่า ยินดีด้วยประมุขหยาน ผลงานของหมิงซานไม่เลวเลย
ข้าหวังว่าเขาจะพยายามอย่างไม่ลดละในอนาคต และในขณะเดียวกัน ซั่วเอ๋อก็มีอันดับที่มากกว่า 4 ล้าน ถ้าประมุขหยานอยู่ที่นี่ เขาน่าจะหัวเราะจนปากฉีกอย่างแน่นอน มู่หานหยู อาณาจักรลำนำหิมะ สมรภูมิที่ 99 อันดับสมรภูมิ 101 อันดับรวม 1,870,045 มู่เฟยเสวีย อาณาจักรลำนำหิมะ สมรภูมิที่ 37 อันดับสมรภูมิ 39 อันดับรวม 521,007
หานหยูอยู่ในอันดับ1,800,000 เฟยเสวียอยู่ในอันดับ 520,000 ท่านต้องรู้ว่ามีคนมากกว่า 50 คนเข้าร่วมการประลองนี่ กล่าวคือ อันดับที่ 520,000 ก็ถือว่าเป็น1 ใน 100ที่ดีที่สุดแล้ว นี่เป็นเพียงวันแรกเท่านั้น และไม่สามารถวัดอะไรได้ว่าไหม น้องหลูหลี่ เจ้าไม่อยากดูอันดับของป๋อหยุนหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าข้าก็ตั้งใจอย่างนั้นเหมือนกัน
ฮั่วป๋อหยุน อาณาจักรเทพอัคคี สมรภูมิที่ 3 อันดับสมรภูมิ 1 อันดับรวม 179
ติด 1,000 อันดับแรก ฮ่าฮ่า ข้ามีความสุขนัก
ใช่ ใช่ อาณาจักรเทพอัคคีของเราได้หน้ามาก
อะแฮมอะแฮม มาดูอันดับของหยุนเช่อกันเถอะ ข้าสงสัยเกี่ยวกับเขามาก
ใช่แล้ว ข้าก็สงสัยนิดหน่อยเช่นกัน อย่างไรก็ตาม ไอ้หนูนี่สร้างปาฏิหาริย์ได้ดีที่สุด ข้าเชื่อว่าจะมีปาฏิหาริย์ในครั้งนี้
หยุนเช่อ อาณาจักรลำนำหิมะ สมรภูมิที่ 9 อันดับสมรภูมิ 51,993 อันดับรวม 51,323,647
นี่คืออันดับต่ำสุดไม่ใช่หรอ การบ่มเพาะของหยุนเช่อไม่ได้สูงที่สุด แต่ก็ไม่จำเป็นต้องอยู่อันดับต่ำสุดใช่ไหม ข้าเข้าใจแล้ว จารึกดารานี่ต้องมีปัญหา ข้าจะเอาไปให้คนจากอาณาจักรสวรรค์นิรันดร์เปลี่ยนอันใหม่ให้
จากมุมมองของข้า ไอ้หนูนั่นน่าจะหลับอยู่ที่ไหนสักแห่ง ดูเหมือนเขาชอบทำอะไรที่เขาอยากทำ ช่างมันเถอะ ปล่อยให้เขาทำตามใจ
อาณาจักรซี่หยิน อาณาจักรดารากลาง ลั่วฉางเซิง อาณาจักรชายคาศักดิ์สิทธิ์ ลูกแก้ววิญญาณ 21,600 ลูก อันดับสมรภูมิ 1 อันดับรวม 1 ชุ่ยหญิงเย่ อาณาจักรอาบแสง ลูกแก้ววิญญาณ 20,401 อันดับสมรภูมิ 1 อันดับรวม 2 จุนซี่เล่ย ศาลาหัวใจกระบี่นิน ลูกแก้ววิญญาณ 19,438 อันดับสมรภูมิ 1 อันดับรวม 3
แข็งแกร่งเกินไป อันดับแรกๆถูกยึดโดยบุตรแห่งเทพเจ้าทั้งสี่ เฮ้อ นักบุญของเราไม่เห็นแม้แต่อันดับเลยด้วยซ้ำ ดีมากแล้วที่นักบุญของเราได้เข้าร่วม
อาณาจักรพานชี่ อาณาจักรดาราล่าง มันคือจารึกดาราจริงๆ
ฮ่าฮ่าฮ่าถ้าอย่างนี้ข้าก็สามารถเห็นวิธีที่อาณาจักรไหวูแข่งขันกับเราเพื่อเป็นที่หนึ่ง ในอาณาจักรดาราล่าง จารึกดาราปรากฏภายในขอบเขตของขุมอำนาจที่แข็งแกร่งที่สุด ดูเหมือนว่าอาณาจักรหยานของเรานั้นทะลุเป้าแล้ว ด้วยเงื่อนไขของเวลา สถานที่และผู้คน ข้าควรคิดถึงฉายาจักรพรรดิองค์เดียวตลอดยุค
เวลาได้ล่วงเลยไป การต่อสู้อันดุเดือดที่ยาวนานนับเดือนก็ใกล้ถึงจุดสิ้นสุด
ฮ่าฮ่าโชคดีที่ข้าเอาสุราเหมาเสี่ยวมามากพอ ถ้าข้ารู้แต่แรก ข้าจะเอาโทรศัพท์มาด้วย มันคงไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่จะเอาดาวเทียมมาด้วย
ไก่มีมือ ลิงมีหางเหรอ มันอร่อยไหม
โอ้ใช่ น้องหยุน ข้าคิดว่าเจ้ายังบริสุทธิ์อยู่ใช่ไหม
ข้าแต่งงานตั้งแต่อายุ16ฉิงเย่ ข้าจะไปหาเจ้าได้ที่ไหน
อายุ16หรอ หนุ่มมาก ตอนอายุ16เราเป็นแค่เด็กม.ปลาย ไม่ต้องพูดถึงการแต่งงาน แม้แต่ความรักระหว่างเด็กหนุ่มและเด็กสาวที่ยังไม่มั่นคงก็ยังต้องถูกลงโทษ และเจ้ามีเมียกี่คน
3 คน วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ